คือแตกดูเดี๋ยววะ ได้ยังไม่อีกวะ
พี่เมา
เพราะว่าข่อยเห็นเจ้าเยี่ยมช้างหน่อยไปกันตัว
ไม่จ้ะ เอาอะไรเห็นหลัง
เฮ็ดไปหน้าเรื่อย
ผู้ใด
ตัดมัตเมีย
มองแล้วไอ้รถเนี่ยไม่ตื่นเนาะ
ไว้แล้วแก้ไม่เปลี่ยนเขาตกไม่เบิดเนาะ
นิดรถเดียว
เปลี่ยนมันส่วนแล้วเราเฮ็ดก็ได้
ว่าเป็นหยังไง
เหมือนกับว่า
บ่ตายไง
เปลี่ยน
เออมีแต่น้ำเปลี่ยนน้ำหมอกแล้วก็สิเดียวคือเดี๋ยวมันหมุน
แล้วก็แล้วที่
แม่มันหมุนไงแสดงว่าดับไปทั้งโก
คืออยู่ นับจะบาดร่วมกันเลยพวก
แม่น
ว่า จังไง ถึงเลยครับ ไปไป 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 อีกอีกอีก พอ ล็อกไว้เนี่ย ล็อกไว้รถ
เจ้าบ่ซื้อเนาะติ
ซื้อที่ล่ะ
ปืนแตกมันเบิด
ไม่ได้ขี้เลย
บ่ได้ตอกเลย
บ่ได้มาภาคเดียวของนี้ หน้าของเราเลยว่า
แบบแล้วคือ
พูดดี
หลายขั้นแล้ว
เบ้ารวมนี่น้ำเจ้าเนี่ย เบ้ามันรวม ใส่ไปถึงกันเนาะ
รวม
แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่เฮ็ดใหม่
เออเอาให้มันแล้วงานซะเกิน
ไม่ให้อยู่ดิแต่ว่าบ่ตกลงกันเดียวอยู่นี่
ฮ่า
ตกลงกัน2 ปีละ เจ้าว่างไงก็เฮ็ดบ่ได้ว่าจะ
คือบ่ไม่
ว่าสิเฮ็ดให้นี่แม่
คือบ่ไม่เห็น
บ่ทันว่าง
นี่มื้อนี้ท้ายไปไสสักวัน
บ่จะเสีย
ตัวแม่ที่ดินเหรอเรียบร้อย เอาเลยใส่น้องเดี๋ยวบอกแม่เอ้ยตัวแม่ยังคนไปก็ไม่ใช่
บอสเขาบอกไปสอบน้ำบ่เนาะ
ตอนนี้บอกจ้ะผมเรียกรถ
ตอนยืดนั่งเราไปทางไหนบ้าง
เราก็ตายทีนี้เสียเดี๋ยว มาแล้วท่านดึงอะไรท่านอะไรครับนี่ท่านอะไรท่านนั่น ไปก็ได้ไปว่าเราคนเจ้าเจ้ามองแค่สีเนี่ย ยังไงก็ฟ้าตัวเอาเลยตัวข้างรถเนี่ยข้างเครื่องรุ่นเดียวกัน
เอาก็แม่นได้ดีเด้
ก็เราบาดได้เหรอก็ตายที่ซื้อรถลงเก่งเลยเราพี่เลย คือพ่อกันยื่นพ่วงว่า
บ่ซื่อสัตย์เนาะ
คนบ่ซื่อสัตย์
เจ๊งกดจวดมาสั่นเห็นว่า
บ่ได้เอาค้อนเคาะ
ปอกนอกเออ
มันรวม
เออปอกนอกโอ้ยอันนี้มันหลวมเนาะเบ้ามันหลวมค่ะ
ใส่ผักผัดผักหอมโข
เบ้าอยู่ขามันนี่หลวม
หอมแดง หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม
หอมหอมหอม
อันนี้ก็หลวมคือกันแม่นบ่
ไข่
มากวนใหม่เนาะ
ปืนลูกน้อย ไว้ ไปด้า
ร่วมด้วยช่วยกัน
บ่ช่วยบ่ได้เด่น
หนัก
มันสิบ่ได้ไปเนาะ
บึ้งคนลงคนเดียวแม่นเอาไว้ก็ได้ ผมไปจับเองได้
485 48
ผมไม่เฮ็ดเบ้าไม่อยู่
ทั้งสองลูกเล่นเนาะทิศ
เอาแหวนนี่อยู่นี่ไม่ใช่วะ
ไม่รู้ หน่อยย่ำยางอยู่
เนี่ยจังได แมวจระบีเนาะ
ให้เนี่ยแต่บ่มีดิน
บอกว่าแล้วไอ้นี่
ขันเข่า
โอ้เนาะ